สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาเดิน ชม นกชมไม้ อื้อหือปีนี้มะเคาะดอกมันอะ โอ้โห สะพรั่งเชดูสิ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะเนี่ย อันนี้คือดอกมะเคาะ ต้นมะเคาะหืมดกจ้ะ แมงแคงก็มาแล้วนะ แมงแคงเริ่มมาเกาะละ หลายตัวแล้วด้วย แต่อันนี้ไม่สามารถที่จะถ่ายให้ดูได้เพราะว่ามันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบนนู่น เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย มันมีไข่ เพราะไข่มันออก มันออกอยู่ตามเนี่ย มันจะออกอยู่แบบเนี้ย มันจะออกอยู่ตามกิ่งแบบเนี้ย เนี่ย ตามอันเนี้ย เนี่ย ตามแบบเนี้ยแบบเนี้ย เนี่ย มันจะออกเป็นแถวเลย เหมือน ถ้าใครเคยเห็นไข่แมงดา นั่นแหละออกแบบนั้นเลย นี่ ดูดอกมันดิ อือหือ ดอกมันเต็มต้นเลยนะเนี่ย สุดยอดเลย ดูลูกชาย นอนกันคนละกองเลย อีกตัวนอนกองทราย อีกตัวนอนกองหิน ดีจริงๆเลยลูกฉัน บรรยากาศก็เออ อึมครึมเนาะ น่านอน แต่นอนไม่ได้สิเพราะงานนี้เยอะ คนอื่นเขานอนกันได้แต่นิดนอนไม่ได้ เพราะว่างานนิดเยอะ งานนิดยังไม่เสร็จ ไหนยังต้องไปพรวนดินร่องผักไหนยังจะต้องหาฟืนเอามาเก็บไว้ก่อน ฟันฟืนเอามาเก็บไว้ก่อนหุงข้าวนะ ถ้าฝนตกมาเราจะลำบากอีตรงที่เรา เราไม่มีฟืนใช้ จะมีมากมีน้อยก็ต้องมีเอาไว้ให้มากองไว้ก่อนอะ ต่อให้ฝนตกก็เราจะได้ไม่ต้องลำบากเนาะ พวกฟืนพวกถ่าน แล้วก็ วันนี้นั่งซักผ้าด้วย เดี๋ยวจะต้องนั่งซักผ้า ทำเสร็จสับซะก่อนแล้วค่อยไปนอน เล่น อันนี้ก็ เลยเจียดเวลามาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ งั้นก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะจ๊ะ พามาดูว่าต้นมะเคาะเฉยๆ ว่าปีเนี้ยดอกมันดกมาก ดกกว่าปีที่แล้วนี่อีก แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีลูกให้เรากินไหม เพราะว่าต้นเนี้ย มันติดลูกก็ไม่เกินสิบลูกอะ่ะ เพราะว่ามันโดนพายุพัดเอาดอกมันไปหมด แต่ปีนี้ต้องคอยดูก่อนเนาะ ถ้าดกก็โอ้โห นี่ได้สอยมะเคาะขายละ เงินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย งั้นก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง นิดสะใภ้ภูไท channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย